สวัสดีครับ พบกับช่อง WhisperParwa พื้นที่ของเสียงเล่าเรื่อง ทั้งเรื่องราวที่คุณคุ้นเคย และเรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ขอเชิญทุกคนไปรับฟังและค้นหามุมมองใหม่ๆไปพร้อมกันครับ หลังจากการปะทะกับนิตา รินกลับไปที่เวที เธอไม่รู้สึกผิด แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นของมิ้นที่จะดำเนินการตามแผนแก้แค้นเพชรคือเป้าหมายต่อไป รินเดินลงจากเวทีไปยังห้องแต่งตัวหลัก ห้องของเพชรประตูปิดอยู่ แต่รินเปิดมันเข้าไปโดยไม่เคาะ เพชรกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่หน้ากระจกเงา เธอเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงรองจากมิ้นท์และเป็นคนที่ได้รับบทพิมพ์ไปแสดงแทนมิ้นท์ในตอนแรกก่อนที่รินจะมาถึง เพชรมองรินผ่านกระจกอย่างเยือกเย็น เพชรกล่าว ฉันไม่คิดว่านักแสดงตัวแทนที่ได้ประสบการณ์อย่างเธอจะรอดพ้นความกดดันนี้ไปได้นะริน รินกล่าว ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนคุณเพชร การซ้อมใหญ่วันนี้เป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเธอ เพชรหัวเราะเยาะ พูดเรื่องบ้าอะไร ถ้าเธอหมายถึงบทพิมพ์ เธอแพ้ไปตั้งแต่ตอนที่บทนี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อมิ้นแล้ว และตอนนี้เธอก็เป็นแค่เงาที่มาแทนที่มิ้นเท่านั้น รินเดินเข้าไปใกล้เพชร รินเล่า ฉันจำได้แล้ว ทุกอย่าง ฉันจำได้ว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น เพชรเลิกคิ้ว คืนไหน ฉันว่าเธอกำลังสับสนนะริน หรือว่าความกดดันทำให้เธอเริ่มบ้าเหมือนมิ้นไปแล้ว รินกล่าว คืนที่ฉันกำลังจะแสดงรอบปฐมทัศน์ คืนที่เธอผลักฉันลงไปใต้เวที สีหน้าของเพชรเปลี่ยนไปทันที ความเย็นชาถูกแทนที่ด้วยความตกใจอย่างเห็นได้ชัด เพชรลุกขึ้นจากเก้าอี้และถอยหลังไป เพชรกล่าว นี่มันเรื่องบ้าอะไร เธอไม่ใช่มิ้น ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไง รินพึมพำ ฉันคือมิ้น และฉันกลับมาเพื่อเอาบทบาทของฉันคืน และแก้แค้นให้กับการตายของฉันเอง เพชรร้องตะโกน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่ต้องการให้เธอตกเวที เพื่อให้เธอแสดงไม่ได้ เพื่อให้ฉันได้บทนี้ แต่ฉันไม่คิดว่าเธอจะตาย รินกล่าว อุบัติเหตุงั้นเหรอ แล้วพิธีกรรมที่พวกคุณทำใต้เวทีล่ะ พิธีกรรมที่กักขังวิญญาณของฉันไว้ในโรงละครนี้ หุ่นเชิดตัวนั้นมันคืออะไร เพชรเล่า มันเป็นเรื่องที่คณะทำกันมานานแล้ว เพื่อให้นักแสดงผู้มีพรสวรรค์คงอยู่กับละคร ฉันไม่ได้ทำคนเดียว ทุกคนในคณะรู้เรื่องนี้ พวกเขาต้องการให้พลังงานของมิ้นอยู่กับบทพิมพ์ตลอดไป รินกล่าว พวกคุณฆ่าฉัน เพื่อให้บทละครมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ เพชรกล่าว เธอนั่นแหละที่ต้องรับผิดชอบ ทำไมเธอถึงไม่ไปผุดไปเกิด ทำไมต้องมาอยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้ ทำไม รอยรินยิ้ม รอยยิ้มที่บิดเบี้ยวของมิ้น รินกล่าว เพราะฉันยังไม่ได้แสดงบทบาทสุดท้ายของฉันไงเพชร รินพุ่งเข้าหาเพชรอย่างรวดเร็ว มือของรินคว้าคอเสื้อของเพชรไว้แน่น รินกล่าว เธอทำให้ฉันต้องทนทุกข์ทรมาน ตอนนี้ เธอต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของบทละครนี้แทน